อ๋อช่างกำลังเปิดเพลงฟังนะครับทำงานนะครับขออนุญาตปิดก่อนเด้อ อันนี้เป็นงวงงวงช้างเนาะจะ
ช่าง
งวงช้างครับผม
โอ้แห่คันนี้
โอ้รถแห่หน่อยครับงวงช้างครับผม มาดู
นี่แถวสุรินทร์
มาดูกันเฮ็ดเด้อเฮ็ดงานเลยอาจารย์
จัดไปเลยแต่ใครให้ลูกให้เด็ดดังเลยเปิดหน้าได้ไหม
โอ้
ช่องระดับช่องยูทูบเบอร์ระดับประเทศไม่ได้หนึ่ง
ดูการดัดเหล็กครับ
ปันดารอ ผมว่าผมมอหล่อครับผมมอ ผมมอหล่อผมมีอะไร
อู้การดัดเหล็กครับ
ผมหลายมอ
งอเหล็กสุดยอด
ผมย่านเบียร์ผู้อื่นเห็น
นานบ่อาจารย์งวงช้างอันนึง
ก็นานอยู่ครับ มันทำยากหน่อยหนึ่งมันขับ
อันนี้เฉพาะงวงช้างนะ
ช่วงมันช่วง ครับ ช่วงมันสั่น
เนาะ อ๋อนี่มาเบิ้งครับ
อะไร
ชืบ อืม
ดันแล้วเนี่ยอาทิตย์แรกมันจะเป็นแบบนี้เออนี่พอเสร็จแล้ว
อ่านี่นี่คือการการทำเด้อพี่น้อง อ้าวเห็นเสร็จแล้วก็จะมาเป็นแบบนี้ นี่ครับ โอ้ นี่ฮะ เจียอะไรเรียบร้อยนะครับรอโป๊ะโป๊ะแล้วก็ทำสีครับ นี่งานงวงช้างครับ
พูดแบบมุมก็รอ เป็นมุมมุมคนหล่อ
สวัสดีอาจารย์
ครับ
ไม่ได้เจอกันโดน
แมนพี่น้องกันเดี๋ยวสิบหกก็ได้เจอกันอีกนะฮะเนาะเออสิบหกเอออยู่อยู่นางรอง
เอ๊ะแมนอยู่ สิไปอยู่บ่
ไป พลาดไม่ได้เนาะจะลุยจันเนาะอาดวงกันไปเนาะ
ไว้ อันนี้ถือยังมานี่
เอา โอ้ เนี่ยของดีโดนัท
เอาใส่ดอกใส่ดอกแบบไหนนี่
ใส่ตู้ฟาดพื้นตู้ซับ
ตู้ฟาดพื้น
แมน
ที่อาจารย์มักใช่นะ
แมนแมนแมนที่ที่ที่รถแตงกวาใส่อยู่นั่นแหละครับ
นะ อันนี้มันมันข้อดีของมันยังไงครับอาจารย์
พวกนี้มันลงความถี่ต่ำๆได้
เทอร์โบมันให้บ่ได้
เทอร์โบให้ไม่ได้เทอร์โบได้ประมาณห้าสิบเฮิร์ตซ์มันก็หมดแล้ว
อ่า แล้วก็
ต่อจากนั้นมันก็จะเป็นพวกนี้รับรับช่วงต่อจากเทอร์โบแล้ว
ไหนเบิ้งเนี่ยตู้น่ะ
นู่น
นี่บ่
แมน
คันหนึ่งนี่ใส่ใส่กี่กี่ใบนี่
ปกติมันใช้ได้เจ็ดใบคันหนึ่งอะ
เจ็ดใบ
แมนเจ็ดใบ
ข้างหน้าสี่
ข้างหลังสาม
หลังสาม
แมน
ข้างหลังก็ใส่ด้วยนะ จริงนะ
แมน
อันนี้บอกที่ว่าทำให้แบบมันสะเทือนน่ะนะ
แมนแต่คันนี้แหละนี่แต่ข้างล่างนี่แหละ
แตงกวานี่นะ
แมน หน้าสี่หลังสาม
หน้าสี่หลังสาม
แมน โอ้ คันคันนี้ขนาดหกล้อกันยังใส่สามได้ข้างหลังอันนี้
ใส่คือกัน
แมนข้างหน้าก็ใส่เลยเด้
อันเดียวข้างหลังจะใส่ใส่แบบไหนข้างหลังเอาเนี่ยคันเนี่ยละเอาใส่สาธิตดู
คันนี้ นี่ดิ เป็นช่วงว่างนี่เหลือไว้นี่
อ่ะ
เนี่ยมันจะเข้าตรงช่องนี้พอดีเลย
อ๋อมันมันจะเป็นล็อกนี้พอดีเลย
แมนนั่นนะมันจะ
หนึ่งใบบ่
แมนไอ้ใบนี้ใส่ตัวนี้แต่ว่าเขาบอกท่านได้เอาอันนั้นออกเอาถ้อยเสียออกถ้อยเสียรถออก
เอาตัวไหน อ๋อหันพอไอเสียออก
แมนมันก็จะลงเป็นร่องเป็นล็อกได้ของมันน่ะเนี่ยสามใบ
อ๋อสามสามใบพอดีเลย
สามใบ
เอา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  อันนี้เป็นเอวเอวหมุน
เอวหมุนอันนี้มันจะได้สามใบพอดี
อ๋อก็คือต้องงอไอ้ท่อท่อออก ท่อไอเสียน่ะ
แม่นอ่ะดันออกไปทางไม่ทางไหนก็ได้ถ้อยเสียมันไม่มีปัญหา
อ๋ออันนี้หนึ่งสองสาม
ข้างหน้าข้างหน้าคันนี้ใส่แล้ว
อ่ะ
ติดติดใจกันเลยมาได้ข้างหลังอีก
<laughs> ติดใจเลยใส่ข้างหลังต่อ
เนี่ยนี่
อันนี้ใส่กี่ใบนี่
ใส่สองเพราะว่ารถรถหกล้อมันแคบมันใส่ได้ทำนี่
อ๋อเฮ้ยสองใบก็สองใบก็อยู่เด้ทั้งนั้นนะ
แม่นก็สี่ดอกอ่ะ
เออ
<laughs> ก็หกล้อก็ถือว่าพอดีสมดุลกัน
อ๋อ แสดงว่าตู้ที่อาจารย์เฮ็ดนี่เนี่ยมันมันมันใส่กับสิบล้อสิบสองล้อนี่สองใบแถวหนึ่งนี่พอดีเลยบ่
ถ้าใส่พวกสิบล้อมันกว้างไปหมดล่ะมันก็มันจะวางวางลายยาวได้ตามรถ
อ่า อ๋อวางลายยาว
ตามรถได้เลยมันจะได้ขี่ใบ
อ๋อ
แต่อันนี้คือระบบเก่าเขาวางมาแล้วมันเหลือพื้นที่ให้เขาหน่อยมันวางด้านนี้ไม่ได้อันบ่ล่ะนั่นแหละ
อืม อืม อืม
มันวางด้านยาวตามรถบ่ได้
เอาเอาแล้วตัวนี้มันไม่บังตู้เบสข้างล่างบ่
เบียดข้างล่างมีเทคนิคอีก
เทคนิคอีก
ถ้าอยากรู้ต้องซื้อไป <laughs> กูลาง <laughs> ที่ไม่บ่เห็นมันบัง
เอ้าอีหลีเนี่ยผมงงเลยอาจารย์นี่
แหมครับมันมีเบียดข้างล่างอีกเทอร์โบด้วย
เออเนี่ยมันบังตัวเนี่ย
เออที่บ่แม่นเทอร์โบธรรมดาเป็นเทอร์โบพิเศษอีก
ต้องมีเทอร์โบพิเศษอีก
แม่นเป็นเทอร์โบแถวล่างแหละเป็นเทอร์โบพิเศษอีก
เอา
ที่ที่ที่บ่ที่บ่ออกมาต่ำตัวนี้
อีหลีบ่
แม่นมันจะออกลงข้างล่างซอยฟาดขึ้นไปเลย
เฮ้ย แนวไหนล่ะอาจารย์
มันต้องเองนะต้องยกตู้ฟาดพื้นออกมันจึงจะเห็น
โอ้ มันมันก็ต้องออกแบบอีกแบบนึงอีก
แม่นต้องเอาไปอีกแบบนึงเทอร์โบ
ไอตัวล่างนะนะแถวล่างนะนะ
แม่นแถวล่างสองใบนะ มันมันมันจะบ่คือพวกนี้แต่ว่าสัดส่วนข้างบนห้องเบส
โอ้
พวกนั้นนะคือหมด
อ่า
แต่ว่าช่วงที่มันออกมันจะบ่คือกัน
โอ้เอาเอาแล้ว
นี่มันก็ซับซ้อนหลายอย่างอยู่
โอ้ยเนาะ ถ้าแต่แนวฮิตคันนี้ข้างหน้าสี่ใบ
สี่ใบ
วางแนวแนวยาวเนาะ
ยาวๆแล้วก็
อ่า แต่คันนี้แต่คันนี้มันได้สองสองใบ
ได้สองเพราะว่าเขาระบบเก่าเขาวางมาแค่นี้
อ่า
เขาวางว่าวางสี่บ่ได้
อ่า อ่า เอาว่าเลยเอา
เนี่ย
ก็ได้
ข้างล่างก็มีสามไปเพิ่มก็ได้ครับมาเชื่อเวลา
เจ็ดเล็กเจ็ดน้อยเอามาดูนี่นี่นี่คันนี้
แต่ว่าเอามา มันวางได้นะครับมันวางได้
นี่เอาให้เบิ้งนี่เอาเห็นบ่
หนึ่งใบ
หนึ่งใบ
สองใบสามใบ
สองใบสามใบ ตู้ฟาดนะครับ อืม
ซึ่งซึ่งเวลาเขา เปิดเวทีเด่นนั่นว่าล่ะเขาก็จะหมุนตู้ตัวนี้มาตู้ตัวนี้มันจะหมุนมาได้
อ่า
หมุนมาได้
อ่า
แต่ทีนี้ controller ก็ต้องให้เด็กโคลาพิเศษเลยกับแฮมาคนละอย่างกัน นี่แหละต้องทำการ delay sub กับตัวนี้
อ่า
ที่จะได้ก็ได้ให้มันไปทางหน้านี่
อ๋อ controller ก็ต้องคนละอย่างกัน
คือใช้คนละช่องคนละช่องแล้วก็ต้องเฮ็ด
คนละตัว
preset คนละโปรแกรม
อ๋อ
ที่สิบหกใครอยากรู้ไปเลยครับไปถามอาจารย์จนงก็ได้
อ๋อนี่แหลมครับผมโอ้มีเสริมแหลมมาอีก
เติมแหลมครับอยู่ข้างบนมันไกลเวลาเขาล้ำอยู่ใกล้ๆรถเนี่ยแหลมมันจะบ่ได้ยินพวกอยู่ใกล้ๆนะ
อ่า อ่า ก็เลยเสริมแบบนี้เลย
แม่นครับต้องเสริมลงมานี่
แต่แต่ว่าต้องเป็นแถวเดียวกันเนาะ
แถวเดียวกันเลยเนี่ยใกล้ๆกันลงมานี่
แถวเดียวกันอ่า เอา เนี่ยครับของรถแห่แตงกวาจะทำตู้ใหม่แล้วครับตู้เก่าดูฮะตู้เก่าไปแล้ว
ครับ
หกปีครับพี่น้องคันนี้
หกปี
แต่ก่อนเป็นสีขาว
สีขาวแต่ก่อนเป็นคันนั้นเป็นสีขาว
แม่นแม่นอยู่บ่ที่อาจารย์เป็นคนเฮ็ดตู้หมุนก่อนคนอื่นเขาเนี่ย
นี่เนี่ยคันแรกเลย
คันนี้เลยแตงกวานี่เลย
แมนแมนของประเทศไทยของโลกเลย
นะ
ครับ
เป็นจะไดถึงคิด
แต่ แต่
เฮ็ดเฮ็ดไอ้ตู้หมุนตอนนั้น
คืออาชีพผมแต่ก่อนผมไปน้ำหมอลำ
อืม
เครื่องเสียงเวทีนะหมอลำเฮ็ดจังไดก็ได้เขาที่สะดวกสบายเร็วที่สุดในการเล่นเวทีนี่นะ
อืม อืม อืม
เพื่อบางเทื่อไปถึงบ้านเจ้าภาพค่ำแม่นบ่ล่ะ
อืม
ทุกมื้อนี้เขาก็เลยมีรถลำโพงให้ว่าไปจอดขึ้นแล้วให้เราเหล็กแล้วก็กางตู้ออก
อืม
นั่นน่ะแบบนั้นล่ะ เขาต้องคิดแบบนั้นนะเออ
อ่า
เขามีคันเดียวให้ยังไงได้เขาจะเล่นเวียดเสร็จในคันเดียว
เออ
อืมทั้งตู้ทั้งเวทีนั่นแหละทั้งเครื่องปั่นในคันเดียวนั่น
อ่า ก็เลยก็เลยคิด
แฟนก็เลยคิดให้ดอกมา
อ่ะแล้วที่หมุนตัวแรกใช้เอวตัวไหน
เป็นเฟืองของรถไถฟอร์ด
เฟืองของรถไทยฟอร์ด
แมนล้อหลังมันน่ะ
นะ
แพงอยู่นะเฟืองกับลูกปืนรถไถฟอร์ดห้าพันในชุดหนึ่งแต่ก่อนน่ะซื้อใส่
เออ เออ แต่ตัวตัวนี้เปลี่ยนเปลี่ยนอะไรบ่
ตัวนี้ยังบ่เปลี่ยนก็ยังใช้ได้ถึงมือละหกปีแล้ว
ของรถไถฟอร์ดนี่นะ
แมน
โอ้
โอ้เขาคิดว่ารถไถฟอร์ดมันทำงานมันมันรับงานหนักขนาดไหนแม่นบ่ล่ะเวลามันยันดินเนี่ยล้อเราล้อหลังรถไถฟอร์ดอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
นี่นะ
ก็เลยใช้เฟืองของรถไถฟอร์ด
ใส่ใส่ ใส่ใส่ลูกปืนของรถไถฟอร์ด
ลูกปืนของรถไถฟอร์ด
แม่นมาให้เป็นฐานฐานหมุน
แต่ปัจจุบันนี้เขาใช้พวกเอลแมคโครพวก
เอลแมคโคร
พวกวงเดือนอะไรเขาเรียกอะไรนะอีกอย่างหนึ่ง
เป็นวงเดือนของรถพ่วง
อ่า
นะครับแบบนี้
วงเดือนของรถพ่วง
เป็นวงเดือนรถพ่วง
อันอันนี้เขาอันนี้ใส่บนบนล่างเลยไหม
แม่นบนล่างก็มีอยู่แต่ว่าท่านได้ใส่
อืมนี่ฮะ อันนี้มาทำท้ายหมุนครับแล้วก็ใส่ตู้ฟาดนะครับ ไปเบิ้งตู้เนี่ยปะ นี่ฮะรับต่อรถแห่โดยเฉพาะเลยอยู่นี่นะครับตู้ลำโพงก็รับทำ
สังเกตก็ได้ถ้าของแท้ตัวทุกไม้ล่าสุดเนี่ยมันจะเป็นเป็นโลโก้อยู่
อ๋อโลโก้
ตัวตรงค่ำ
เออตัวนี้เลย
แมนครับ
บ่บ่ต้องติดไอ้นั่นหรอกเนาะ
แมนแต่ว่ามันมีหลายอยู่แต่ว่าแจกสีนะใครจะได้มาเอา
<laughs> นี่ครับ <laughs> นี่ เค ซี แกะเลย ซี เอ็น ซี
เออแจกฟรีเลยนะ
นี่ นี่ครับตู้ฟาดนะครับ แต่ต้องใส่ดอกโดนัทนะ
นี่ครับ แมนครับ
ต้องใส่ดอกโดนัทใส่ใส่ดอกจากฝั่งนี้
นี่คือ
นี่
เราจากข้างหลัง
นี่ ใส่ดอกเอาหน้าเข้าไปเลยเอาหน้าประกบประกบไปเลยเอาบุต้องบุอะไรไหมอาจารย์ ข้างใน
บ่บูครับเพียงแต่ว่าซับไว้บ่ให้มันรั่วเอาไอ้ซิลิโคนอัดไว้ที่ก็ได้
อืม
บ่ให้มันรั่ว
อืม นี่ครับ ใบละจากบาท
หกพัน
หกพันถ้วน
เป็นครับ
ใครอยากได้อ่ะ
เฉพาะลูกค้าที่เฮ็ดรถแห่นี่นี่เนี่ยหกพัน
เออ เอาแล้วถ้าคนอื่นอ่ะ
อยู่เจ็ดพันข้างข้างนอกแมน
เจ็ดพัน
นี่
ไอ้คนคนที่มาซื้อไปใช้กับรถเจ้าของนี่เจ็ดพัน
แมนครับ
แต่ถ้ามาเฮ็ดอยู่นี่หกพัน
แมนครับ
เอา
ถามว่าแพงบ่ก็บ่แพงครับเพราะว่าเป็นแนวความคิด
อ่า
อืมเพราะว่าขายความคิดเนาะ
ขายความคิดเนาะ
แมนครับ
มันจะได้ลูกความถี่ที่ต่อจากเทอร์โบลงลึก
จากเทอร์โบแมนแมนครับลงลึกๆจากเทอร์โบ
อย่าได้แบบทำทำแบบ
บึมบึมคือรถยนต์นะครับ
อืม
แห่อยู่ไกลรถยนต์นี่มันเปิดอยู่ไกลเบียดมาก่อนเลยได้บ่
แมน
บึมบึมมาเลยเด้
อ่า
พวกนี้ก็เดียวกันเลยนี่แหละ
อีลีครับพี่น้องครับผมนะฮะ นี่ตัวนี้แหละที่แกใช้นะครับไผ่แดงมิวสิก รถแห่แตงกวาเนี่ยแล้วก็รถรถแห่ทุกคัน
ครับรถหนึ่ง
หกล้อนะครับหกล้อสิบล้อที่อยู่นี่นะครับใส่ทุกคันครับผม
ทุกครั้ง
นี่ครับ ต่อรถแห่แบบแนวภาคกลางก็ต่อ
ต่อ
กระบะก็ต่อ
กระบะกระบะกระบะแบบนี้กระบะรถเข็นแนวภาคกลางคือเข็นออมโบด
อ่า
นั่นแหละ
ก็ต่อ
ต่อ
กระบะแบบนี้ก็ต่อ
ครับ
เอานี่ฮะ
เดี๋ยวนี้เครื่องบินมาตั้งในเฮ็ด
<laughs> เอาติดต่อได้ทางไหนอาจารย์
อ่าเบอร์โทรนะศูนย์เก้าหนึ่งแปดสองเก้าสี่หนึ่งสี่สี่
เอา
เฟซบุ๊กก็ เค ซี Audio Lab ภาษาไทย
ครับ
อ่าเพจก็ เค ซี sound
อ่าครับผมก็ได้ครับสนใจแบบไหนก็ทักหา
อืม ยูทูบก็ เค ซี Channel ได้
อ่า YouTube นำครับ เค ซี Channel ครับผมอ่ะ อยากได้ตู้ฟาสก็ติดต่อแกมาครับ อยากได้ตู้เทอร์โบก็ติดต่อมา
ได้
อยากได้เสียงกลางใส่รถรถแห่ก็ติดต่อมา
เสียงกลาง บางคนโหลดมีพร้อม
มีพร้อมครับทีม
อยากไปเฮ็ดเองก็มาลองเบิ่ง
เออเอา
ก็ไปเพิ่นไปไทยก็ได้มุมคนรอกันว่าเดี๋ยวของฟังเขาผลิตเอง
นั่นน่ะนู่นมุมนั่นมุมเพชรอยู่นู่นนู่น เลยรถไป อ่าอยู่ในชัยภูมิเลยเนาะ
ครับใกล้ๆกับที่แยกน้ำต้ม
อ่าครับผม
พิมพ์เข้าไปใน Google โรงงาน เค ซี sound มันจะเห็นเลยครับมันจะปักหมุดให้เลย
เออใน Google น่ะพิมพ์ไปเลย เค ซี Sound ครับผมอ่ะ ทีมงานเขาทำงานแล้วครับพี่น้องเสียงดัง
เสียงรบเสียงรบกวน
ขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
ครับครับครับผม